Live สดสดนะครับที่ สนามฟุตบอลโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมครับคุณผู้ชมครับ PpattayaChannel เนาะ บรรยากาศค่ำคืนนี้รับรองได้ครับ โอ้โห อลังการงานสร้างโต๊ะกี่โต๊ะกันแน่เนี่ย <laughs> นี่คือประโคนชัยพิทยาคมนะครับถิ่นเก่าที่ผมเรียนหนังสืออยู่ที่นี่นะครับ วันนี้พีพัทยาก็ได้มา Live สดๆนะครับตอนนี้โต๊ะจีนนี่โอ้โหขนานับเลยครับไม่รู้ว่าจะกี่โต๊ะกันแน่ๆนะครับเนี่ยโอ้ย มันกี่โต๊ะกันแน่เนี่ยเยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งค่ำคืนนี้ฮะ สามร้อยโต๊ะโอเคนะครับสามร้อยโต๊ะ ใครที่จองโต๊ะแล้วก็นั่งตามโต๊ะส่วนใครไม่ได้จองโต๊ะก็นั่งดูดูดูรอบๆข้างนะครับซึ่งเขาให้ดูฟรีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งค่ำคืนนี้เฟื่องฟ้าขาวประโคนชัยพิทยาคมก็จะจัดงานฉลองแชมป์อย่างเป็นทางการตั้งแต่ได้แชมป์ชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบสองมาเนาะ นี่ครับดูสิครับมานั่งถ่ายรูปทอผ้าไหม นี่ผ้าไหมเอามาตากให้เห็นชัดๆเลยนะครับณตอนนี้นะครับ นี่นะครับผ้าไหม คืนนี้ได้อยู่บนเวทีนะครับแล้วก็เตรียม ตระเตรียมนะครับเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า ฟ้าขาวร่วมยินดีสมศักดิ์ศรีแชมป์ชิงช้าสวรรค์เนาะ ผมพาคุณผู้ชมมาเก็บ บุญดูบรรยากาศ ที่สนาม ประโคนชัยพิทยาคมเนาะนี่ครับคืนนี้อลังการงานสร้างแน่นอนนะครับซึ่งผมก็จะมาร่วมงานด้วยนะครับ นี่นะครับก็จะมี รูปแต่ละรูปนะครับว่า อาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ ให้เห็นว่านี่ครับ น้องเค้กของเรานะครับ อันนี้ก็ตำนานรักเส้นทางราชมัคคาปาจิตอรพิมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ในรอบชิงชนะเลิศนะครับที่คว้ารางวัลมาเนาะ นะครับ อันนี้ก็วอนลมฝากรักนะครับนี่วอนลมฝากรักนะครับ นี่อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับวอนลมฝากรักนะครับ ถัดมานี้ก็ขุดดินแช่งนะครับเหมือนโปรแกรมหนังเลยนะครับ นี่นะครับโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ขุดดินแช่งนะครับคืนนี้ พบกับน้องเค้กตัวจริงๆนี่นะครับอันนี้ก็สาวทอผ้าไหมนะครับสาวทอผ้าไหม นะประโคนชัยพิทยาคม นะครับนี่นะครับ มีเส้นทางให้ดูนะครับว่า นี่ครับตามรอยการแสดงนะครับของประโคนชัยเข้าใจบุรีรัมย์นะครับ เยอะแยะเลยนะครับผมพาเดินชมบริเวณงานนะครับ นี่นะครับเน้นย้ำนะครับไม่ได้เก็บบัตรผ่านประตูแต่ใดๆแต่ว่า ก็ ต้องซื้อตั๋วก็จะได้นั่งรับประทานไปกินไปชมความสำเร็จของลูกหลานชาวประโคนชัยเนาะ สมัยที่ผมเรียนหนังสืออยู่ที่นี่ผมก็เป็นนักวิ่งนะฮะมีกีฬาสีก็เตะที่สนามฟุตบอลนี่นะครับ โอ้นะครับ คืนนี้อลังการงานสร้างจริงๆนะ โอ้ยแล้วรอโต๊ะที่เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> นี่นะครับ โอ้โหโต๊ะจีนมาเป็นแบบ นะ โอ้กี่เจ้าวะเนี่ย โอ้ย ดูเลยครับโอ้โห สุดๆครับสุดๆนี่นะครับโอ้ย เดี๋ยวผมเดินไปดูเขาเตรียมบนเวทีกันสักหน่อยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดินทะลุไปเลยครับเป็นโต๊ะจีนที่ใหญ่ อลังการ อ๋อตอนนี้กำลังแจกถ้วยชามแล้วนะครับอันนี้โต๊ะจีนมาจากไหนครับเนี่ย
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เจ้าเดียวเลยปะ
เจ้าเดียว
เจ้าอะไรครับชื่ออะไร
เอ่อชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน
อ่าอ่าเอาไม่รู้เหมือนกันเออสอบเรียนเฮ้ยเจ๋ง โม่เมื่อกี้มันดิ้งนะ นี่นะครับไปดูใกล้ๆครับเวที อลังการงานสร้างค่ำคืนนี้ นะครับตอนนี้ก็ โต๊ะนี่คือขายกันหมดแล้วนะครับนะครับเหมือนกับฉลองแชมป์ ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรี นะครับโอ้ยนี่ เวทีก็ใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่นะครับนี่นะครับ นะต้องดูประมาณนี้นะครับซึ่งโต๊ะผมนี่ก็ถ้าจำไม่ผิดก็หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดที่ซื้อบัตรไว้นะครับน้องสาวเป็นคนซื้อบัตรแล้วก็เพื่อนมาจากกรุงเทพนะครับเท่าแก่น้อยร้อยล้านก็จะมาก็ซื้อไว้สองโต๊ะเหมือนกันบวกโต๊ะที่สี่ร้อย เลขที่สี่ร้อยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเตรียมความพร้อมบนเวทีสักนิดหนึ่งนะครับหาทางขึ้นเวทีให้ได้นะครับ ไปแล้วนี่นะ ใครที่อยู่ในละแวกใกล้ๆนี้นะครับค่ำคืนนี้อย่าลืม ฉลองแชมป์ครับ ประโคนชัยฉลองแชมป์โอ้เมียนเต้ฟองเนาะ <laughs> มีเกวียนครับบ้านผมมันเต้เครื่องเสียงอลังการงานสร้างครับ ที่ออกทีวีกันนะครับเนี่ยมีเห็นหมดเลยนะครับ นะครับว้าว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 เลย นี่เกวียนนะครับเกวียนเกวียนเราไปดูสิครับบรรยากาศ ข้างหลังเป็นยังไงบ้างนะ โอ้ยเนาะ ผมว่า แสงสีเสียงนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ดูซิว่าเขาเตรียมอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมลอง ขึ้นไปบนเวทีดูนะครับ นี่ครับ หูเวทีนี่สูงใหญ่นะครับ แล้วก็ คืนนี้ก็นี่ฮะบรรดาหนุ่มน้องๆก็จะต้องเตรียมการแสดง นี่ครับฉากเวทีต่างๆ โอ้โหแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่ โอ้ย นี่ไงครับที่น้องเค้กขึ้นไป ฟึบฟึบฟึบแล้วก็รำข้างบนนี้ โอ้โหนะครับ นี่
ใช่
นะ
ใช่ เพราะว่าไอ้เต็นท์นั่นน่ะที่หมัก
เนี่ยครับ ตรุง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 ตุงตุง
แล้วเก้าอี้ก็ของเขา
เนี่ยนะครับ ปั๊บเนี่ย ผมเดินทะลุเนี่ยนะครับ นี่ครับที่จะจัดงานแสดงในค่ำคืนนี้ อุ้ย เราต้องมาขึ้นอีกฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เขามีเจ้าหน้าที่แล้ว นะครับ โอ้โห อันนี้บรรดานักดนตรีไหมครับเนี่ยหรือยังไงฮะใช่ไหมฮะ เมรอยอนุซีซออนุซีซอ
โอ้ย
มามาโชว์ได้ไหมโชว์แต่บอกได้ไหมเฮ้ยไม่ได้พี่ชอบซอยมากเลย พี่เป็น เอฟ ซี โชว์ซีซอเลยพี่ Live สดอ้าว
โอ้ไอไอไอนี่มันเป็นไฟฟ้าครับค่อยไปต่อลำโพง
ไม่เป็นไรพี่อยากพี่อยากฟังเสียงสดๆนี่แหละผมตั้งใจจะมาเจอเขามากแล้วได้เจอจริงๆนะครับ
อ่าได้เลย
ไม่เป็นไรซีซีมันมีเสียงไหม
มันไม่มีเสียงครับมันต้องต่อลำโพง
โอ้โห ไอ้สะอื้นรอบชิงชนะเลิศเนี่ยดูแล้วน้ำตาซึมนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ชนะหมุนบ้องบานจูบเนียงโอนมะนาว
เอาไปเจอกันคืนนี้ครับผมขอบคุณครับผมฝากติดตามนะครับผม
เออ โน่บาที่ตามมันดังทั่วประเทศแล้วอ่ะ นี่เป็นความภูมิใจครับผมเป็นรุ่นพี่นี่รุ่นน้องนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ซื้อบัตรมาเพื่อมาดูน้องๆแสดงความชื่นชมนะยินดีนะเออสนอมเรียนชั้นไหนแล้วเนี่ย
อ๋อผมม สี่ครับผม
เออยังอยู่ได้อีกนานอยู่อีกสามปีนะแล้วมีใครบ้างเนี่ยนั่งดนตรีหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วตี
แล้วนี่ต้องทดสอบต้องอะไรเทสเสียงก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
สักกี่โมงเทสเสียง
ก็ เราตั้ง
โอเคพี่มาพี่กะอยู่แล้ว ตอนนี้เพื่อนพี่มาจากกรุงเทพจองโต๊ะนะตีตรงมาเลยนะเนี่ยแต่เราคนประคนชัยอยู่แล้วศิษย์เก่าประคนชัย โอ้นี่นี่ใครนักร้องไม่ใช่อ๋อนักแสดงนักรำ ภูมิภูมิใจภูมิใจกับน้องหนูน้องๆนะครับนี่มือซอผมเห็นแล้วก็โอ้ชื่นใจมาก รุ่นพี่เนี่ย เมื่อหลายปีแล้วไม่ได้อย่างนี้นะครับนี่รุ่นนี้คือรุ่นสร้างชื่อเสียงให้มากๆเลยคืนนี้เต็มที่นะ น้องๆก็มาเดี๋ยวจะได้ดูว่าน้องเขาซ้อมเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองขึ้น เรามือเวทีอะไรมาตุ้ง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 แชร์น้องเคไม่มาใช่ไหม อยู่ข้างในไหนอ๋อพักผ่อนเต็มที่ควายโต้พักผ่อนโต้แล้วครูตั้มไหมไม่มานะ ไปแล้วฮะเดี๋ยวคืนนี้โอ้โหนี่ของ ขออนุญาตขึ้นเวทีที่หนึ่งนะครับหนึ่งสองสามเนี่ยกี้มือซอนะครับ นี่ครับ โอ้ยมันยิ่งใหญ่มากๆนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้นักดนตรีแบบรอรอทดสอบเสียงรอซ้อมนะครับต้องมีการซ้อมนะครับ เนี่ยนี่ครับโอ้ย เห็นไหมครับเวลาเขาอยู่สตูนะครับคุณผู้ชมครับ พื้นมันก็จะเรียบๆแต่นี่คือพื้นแบบขรุขระเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับค่ำคืนนี้ เจอกันแน่นอนครับที่ประโคนชัยบ้านผมเนาะ นี่ตอนนี้กลอง นี่ฮะ โอ้โหนี่มือกลองเรามือกลองเรากำลังจะ ตั้งแล้วนะครับในมือกลองเราโต๊ะทิ้งๆตัวให้หนู เดี๋ยวจะมีน้องตีจะทดสอบเสียงนะครับได้ซ้อมกัน นี่ก็ตอนรอบชิงชนะเลิศ นะครับเพลงที่ ที่ปาจิตเขาไปอยู่ข้างในนะครับเนี่ย อรพิมปาจิตนะครับเนี่ยข้างใต้นี้นะครับ อุ้ยแต่ร้อนมากๆครับคุณผู้ชมครับ ร้อนบ้านผมนี่กระเฮากระเดากระเดาจะนับเลย เนี่ยนะครับโอ้เกวียน ระเตะระเตะ ภาษาบ้านผมอะเกวียนนะครับภาษาไทยแต่ภาษาเขมรคือระเตะนั่นเองระเตะ นะครับ ผม Live สดๆนะครับที่นี่คือ สนามโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม นะครับค่ำคืนนี้ดูสิครับ นี่ผมอยู่บนเวทีนะครับ โต๊ะจีนโอ้ย อลังการมากๆเลยนะครับ จะนับเลย โอ้ เมื่อกี้ไม่ได้เจอน้องเคครับบอกน้องเคอยู่ข้างในนะครับน้องเคอยู่ข้างใน นะครับ ลองเดินไปดูสิครับลองเดินไปดูได้เผื่อจะเจอน้องเค้ก บอกว่าน้องเค้กอยู่ข้างใน โอ้ดอกบัว นี่ครับลงมาข้างล่างแล้วนะครับ โช โชเด เชโดโชเดโช อ๋อ นี่ฮะฉากแต่ละฉากนะครับ ที่เขาใช้ทำการแสดงออกทีวีนะครับ ทุกฉากเขาจะมีล้อหมุนเห็นไหมฮะ เวลานี้ก็สลับเปลี่ยนสับฉากมันก็ดูสวยงามมากๆนะครับ สมัยที่ผมเรียนตรงนี้ยังไม่มีอาคารนะครับเนี่ยตรงนี้นี่สร้างขึ้นมานะครับ โอ้ยนี่คือ สนามฟุตบอลโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมค่ำคืนนี้ พบเจอกับเฟื่องฟ้าขาวนะครับ ฉลองแชมป์นะครับ แล้วเจอกันนะครับนะ ไหนหนึ่งสองสาม กลับมาสักนิดหนึ่งนี่นะครับ นะครับค่ำคืนนี้เจอกับพีพัทยา ถ้ามีโอกาสผมก็จะ Live สดฝากคุณผู้ชมนะครับผ่านทางช่องพีพัทยาใครที่ไม่ได้มาก็มาดูได้ผ่านทางช่อง YouTube ของผมเองนะครับ PpattayaChannel ไว้อย่างนั้นเนาะ เดี๋ยวสักพักนะครับให้เขาเซต เครื่องเสียงเสร็จก็จะ นักดนตรีก็จะขึ้นทดสอบเสียงเนาะ แล้วเจอกัน ใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีนะครับ เมียนประเมียนประเนื้อบัตร